สวัสดีครับ อาบน้ำตัดขนร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนในสวนเกษตรมขนะครับ เราเอาตัดขนให้กับน้องชิสุตัวนี้เสร็จแล้วนะครับ น้องตัดเป็นทรงขนสั้นนะครับ เป็นทรงหมาเด็ก ซึ่งข้อดีของทรงขนสั้นก็คือจะดูแลง่ายนะครับ ลดปัญหาเรื่องขนพันกัน ลดปัญหาเรื่องขนหลุดร่วงนะครับ แล้วก็ช่วยในการลดความร้อนสะสมในร่างกายน้องจะได้ไม่หอบในช่วงอากาศร้อนนะครับ ลดการสะสมความชื้น ที่ทำให้เกิดกลิ่นอับทำให้เกิดผื่นแดงผื่นคันนะ แล้วก็ดูแลง่ายอาบน้ำเป่าแห้งไว ลดการสะสมเห็บหมัดได้ด้วยนะครับ อันนี้เป็นทรงหมาเด็กนะครับ ชิสุหมาเด็กว่าไงสวัสดีครับก่อนแล้วเงยหน้าตลอดเลยเราจะใช้เป็นแชมพูสูตรสมุนไพรนะครับ สูตรของทางร้านน้องหมาน้องแมวซาลอน ในการดูแลสภาพผิวหนังและขนของน้องหมาน้องแมวนะครับ อันนี้เป็นแชมพูสมุนไพรล้วนๆเลยนะครับ จะใช้ผสมกับน้ำอัตราส่วนแชมพู1ส่วนน้ำ10ส่วนนะครับ คุณสมบัติก็คือช่วยปรับสภาพผิวหนังและขน ช่วยลดผื่นแดงผื่นคัน แล้วก็ลดเห็บหมัดได้ด้วยนะครับ ถ้าสนใจผลิตภัณฑ์แชมพูสูตรสมุนไพรของทางร้านน้องหมาน้องแมวนะครับ ติดต่อเข้ามาได้ที่ 0866404443 นะครับ หรือว่าสนใจใช้บริการอาบน้ำตัดขนก็ติดต่อเข้ามาได้ที่เบอร์เดียวกันครับ เรามีบริการรับส่งด้วยนะครับ ติดต่อนัดหมายจองคิวกันได้ ติดต่อล่วงหน้า 1 วันนะครับ เราจะหมักแชมพูไว้บนตัวของสุนัขและแมวเนี่ยประมาณ 10 นาทีนะครับ ระหว่างที่หมักไว้เราก็จะนวดไปเรื่อยๆนะครับ เพื่อที่จะให้เนื้อแชมพูนะครับ ซึมสู่ผิวหนังและขนของน้องนะครับ จะได้ทั่วๆ ส่วนบริเวณใบหน้าก็ระวังเข้าตานิดนึงนะ แล้วก็ถูให้ทั่วนะครับ เราจะไม่ฉีดโดยตรงเข้าหน้านะครับ ใช้ตรงหน้าก็อาจจะใช้เป็นผ้าชุบน้ำเช็ดนะครับ ร้านอยู่ในสวนเกษตรม.ขอนแก่นนะครับ หาร้านไม่เจอยังไงติดต่อสอบถามได้ จะอยู่โซนร้านปลาหรือว่าโซนสัตว์เลี้ยงนะครับ ส่วนบริการรับส่งก็จะมีวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ ร้านเปิดทุกวันตั้งแต่ 10 โมงนะครับ จองคิวนัดหมายกันก่อนล่วงหน้า 1 วันนะครับ จะได้คิวแน่ๆ บริการรับส่งติดต่อทางไลน์ส่ง location ให้ทางไลน์นะครับ อาบน้ำตัดขนสุนัขและแมวทุกขนาดทุกสายพันธุ์ดื้อดิ้นดุกัดสะบัดเหวี่ยงวีนรับหมดนะครับ รายได้ส่วนหนึ่งใช้ในงานจิตอาสาตัดขนให้กับสุนัขจร สุนัขพิการตามมูลนิธิต่างๆด้วยนะครับ อนุโมทนาบุญร่วมกันสำหรับลูกค้าที่มาใช้บริการร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนครับ ขอบคุณครับ ไป